ครับผมสวัสดีครับ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีครับ ที่เห็น ห้าองค์หกองค์ด้านบนก็คือเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีองค์พิเศษองค์นี้นะฮะ แล้วก็สีเหลืองนะครับนอกนั้นก็มีสีดำนะน่าจะเป็นเนื้อใบลานเนาะ สีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีออก น้ำตาลเล็กน้อยครับวันนี้เราจะมาเปิดอีกหกกล่องครับหกกล่อง นะ เอาหกกล่องด้านล่างแล้วกันเนาะครับ เอาด้านบนดีกว่าด้านบนดีกว่านะครับ ก็เพื่อเผื่อเจอองค์พิเศษนะครับ ก็คือ อาจจะขอ น้องเขาบอกขอดั้มราคาลงมานะครับ ก็เหลือ หนึ่งสองร้อยบาทถ้วนแล้วกันนะครับอ่า น้องเขาบอกขอขอทุนกลับแล้วล่ะ สองสองร้อยบาทถ้วนนะโอเคครับนะฮะก็ ก็ขออนุญาต เพื่อ ให้หมดเร็วๆนะฮะเร็วด้วยตอนนี้เหลือประมาณ นี้สิบแปดกล่องใช่ไหม สิบแปดกล่อง โหเหลือสามสิบกล่องอะครับ แต่แต่ก็หมดไวจากเจ็ดสิบกล่องนะฮะ นะครับก็แล้วแกะเนื้อให้ดูก่อนนะครับ กล่องแรกเลย เผื่อใครที่ไม่ต้องการลุ้นเนื้อก็จะได้รวดเร็วทันใจนะฮะ รวดเร็วทันใจครับ โอเคนะครับ กล่องนี้นะครับ อืมลุ้นพร้อมกันเลย สี สีอะไรเนี่ย สีชมพูอ่าสีน้ำตาลจะเหมือนองค์นี้เนาะ เหมือนกันเลยนะครับอ่าออกโซนเดียวกันแต่เนื้อคน เนื้อนี่ที่มีออก มรกตด้วยเนาะอ่า สีน้ำตาลอ่ะโซนสีน้ำตาล สีน้ำตาล สีน้ำตาลนะครับ อ่าต่อมา ต่อมานะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงห์ทองอ้าวนี่นี่เนื้อสีเขียวนะครับ ออกคือเขียวนะฮะตะกรุดเลยเอ่ย ตะกรุด ทองแดงนะครับเนื้อสีเขียวนะฮะ ใครต้องการสีเขียวมรกต มาได้นะครับอันนี้โทษทีฮะตะกรุดเลยเอ่ย ตะกรุดทองแดงเหมือนกันนะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับพร้อมทำบุญพร้อมค่าส่งนะครับ องค์ต่อมานะฮะต้อง ใช้วิธีนี้นะครับ สีน้ำเงินเหมือนกันครับอ่าสีน้ำเงินเนาะโอเค อันนี้คงต้องบอกว่าเป็นตะกรุด ทองแดงนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย จะเจอองค์พิเศษไหมมีพิเศษสีสี สีเขียวอ่อนแล้วเนาะ มาเป็นเนื้อ โอ้โหเนื้อออกโซนดำๆครับ ออกโซนเทาๆนะครับนี่เทาๆ เทาสีซอง มีสีทองด้วยครับมีทองด้วยครับ นะครับ ต่อมานะครับ คุณปลดนี่นี่น่าจะขายดีเนาะ อ่าครับ ต่อมาเป็น สีน้ำตาลอีกแล้วครับสีสีสีเดียวเลย โอเคสีเดียวกันคู่กันนะฮะสีเดียวกันคู่กัน ต่อมาเป็น เผื่อที่ใครที่ไม่ต้องเอ่อ ชอบลุ้นสีเนาะก็มา ดูได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องลุ้นสีนะครับ นะครับ ใครชอบสีไหนก็สั่งผมสีนั้นเลยนะฮะ สีออก ดำเหมือนกันนะครับอ่าโทนดำเนาะ อ่าโทนดำเพราะฉะนั้น เปิดไปแล้ว สิบสองกล่องนี่ครับ สิบสองกล่องนะครับ โอเคครับ เขาบอกว่า เปิดได้ครบเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะโอเค ครบครบอ่ะเปิดได้ครบเลยเนาะ งั้นขออนุญาตเปิดนะครับถ้าเปิดแล้วองค์ละสองร้อยนะ นี่ อ่ะ สีน้ำเงินอ่าสีน้ำเงินโอเคนะครับ สีน้ำเงิน โอเค นี่เป็น สีขาวนะครับสีขาวนี่ ขาวประกายทองสวยไปแบบนะครับสีขาว เอ๊ะตะกรุดถ้าอย่างนี้ตะกรุดทองแดงแน่ๆอ่าตะกรุดทองแดง นะครับสีขาว ต่อมาเป็น ต่อมาเป็น สีออก เขียวๆครับ คล้ายๆกัน อ่าสีออกเขียวๆเนาะ อ่าต่อมานะครับ เป็นสีอะไรฮะลุ้นกันนะฮะ สีเขียวอีกแล้วครับสีเขียวนะสีเขียว โอเคนะครับ ต่อมาเป็น นี่ เปิดให้ดูเลยครับใครชอบสีอะไรก็ inbox เข้ามานะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองรุ่นปลดหนี้นะครับ รุ่นปลดหนี้ สีน้ำตาลครับน่าสีน้ำตาล โอเค ต่อมาเป็น วันนี้วันอาทิตย์ด้วย วันอาทิตย์เนี่ย ตื่นแต่เช้าก็มีโปรโมชั่นเลยนะครับ คลิปนี้ลืมตัดครับ สีดำครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรียบร้อยครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ ก็หมดแล้วครับนี่แหละสีตามนี้เลยนะครับ ใครที่ต้องการ สีไหนบอกได้นะครับสีขาวเนี่ยเลือกไล่ลงมาคือ สีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินสีขาว สีออกเทาๆแล้วก็สีออกเขียวๆสวยฮะอันนี้ก็สวยนะ แล้วสีออกชมพูสีทองแล้วสีแล้วก็สีดำนะฮะ โซนแถวที่สองก็เป็นสีดำสีเขียว สีเขียวเหมือนกันนะฮะสีเทาเอาสีเทาเนี่ยเนาะ สีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเขียว สีออก ชมพูไอ้สีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นสีดำอันนี้ชุดเดิมสีเหลืองนะครับสีเหลืองพิเศษนะฮะแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ โอเคครับใครที่ต้องการ โซนไหนก็บอกได้ครับอันนี้มีประมาณสิบแปดองค์นะครับที่ที่ลุ้นที่เห็นสีเนื้ออ่ะ ที่เปิดแล้วนะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับนะฮะ ขออนุญาตลดลดราคาลงมาหน่อยนะครับองค์ละสองร้อยบาทแล้วก็ องค์ที่ ยังไม่ได้เปิดก็เท่ากันครับสองร้อยบาทน้องก็บอกโอเค เอาสองร้อยบาท นะครับ ก็อาจจะเข้าเนื้อเล็กน้อยก็ก็ ไม่มีปัญหาครับร่วมกันทำบุญนะฮะเนี่ยฮะ เงินเงินส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญนะครับที่วัดนะฮะนี่ นะครับ ลองดูได้ครับนี่ หรือถ้าบอกอยากให้ผมเปิดหมดเลยก็ได้นะครับเหลืออีกยี่สิบสองกล่อง อ่ะโทษโทษโทษ เหลืออีกกล่องมาแป๊บนะฮะ จะเหลืออีกสิบสองกล่องที่ยังไม่ยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นเนื้อได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเนื้อนะครับ มีสิบแปดองค์นะฮะสีนี้เลยนะฮะใครต้องการพระองค์สีอะไรก็บอกลงมาได้เลยนะครับนะครับผม นะครับ เนี่ยให้ดูอีกรอบนะสีนี้สวย นี่ครับ คลิปผมอาจจะตัดช้านิดนึงผมตัดวันอาทิตย์นะฮะ แต่ว่าโพสต์เนี่ย กว่า YouTube จะแสดงออกก็ ใช้เวลาพอสมควรเนาะนี่ครับ นี่ฮะ ได้เลยนะครับ ก็พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะของแท้แน่นอนวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ใครต้องการ แจ้งมาได้เลยนะครับ inbox มาได้เลยหรือไลน์มาก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ